รีวิวเครื่องอัดอิฐบล็อกคุณภาพจากร้านไทยสยามค่ะ เครื่องนี้เป็นเครื่องอัดอิฐบล็อกไฮดรอลิก สอง ก้อน ที่มาพร้อมคุณสมบัติที่น่าสนใจมากมาย จุดเด่นแรกที่เราจะพูดถึงคือ ความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ ด้วยระบบไฮดรอลิกทำให้การยกก้อนอิฐออกจากเครื่องเป็นเรื่องง่ายๆ เพียงแค่กดคันโยกไม่ต้องออกแรงดึงให้เมื่อยล้า ช่วยในการผลิตอิฐบล็อกเป็นอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วสำหรับกำลังการผลิต เครื่องนี้สามารถผลิตอิฐบล็อกได้ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ก้อนต่อวัน ขึ้นอยู่กับความชำนาญของผู้ใช้งาน และสูตรการผลิตที่เลือกใช้ค่ะ ทางร้านไทยสยามยังใส่ใจในเรื่องคุณภาพของมอเตอร์ โดยเลือกใช้มอเตอร์มิซูบิชิซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความทนทาน และประสิทธิภาพ นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ไฟบ้านหรือไฟสามเฟส เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมการใช้งาน ของแต่ละท่านพิเศษสุดๆ ทางร้านมีบริการส่งติดตั้ง สอนการใช้งานและสอนสูตรการผลิตให้ฟรี พร้อมรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีเต็ม เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว หากท่านใดสนใจเครื่องอัดอิฐบล็อกคุณภาพดี ใช้งานง่ายและทนทาน อย่าลืมนึกถึงร้านไทยสยามนะคะ